การเป็นตัวของตัวเองมันไม่ง่าย เราเข้าใจ การเดินบนทางที่คนอื่นไม่เดิน เรารู้ว่ามันเปลี่ยว การไม่ทำในสิ่งที่คนอื่นทำ เขาก็มองว่าเราเป็นตัวประหลาด แต่เรายังอยากให้คุณเชื่อ บนทางที่คุณเลือก สนุกต่อไป ทำต่อไป ลุยต่อไป เป็นตัวเราเองต่อไป ทำไมต้องเท่ให้เหมือนกับคนอื่น ทำไมต้องเดินตามเขาตลอด
ลอกชาวบ้านนะไม่ได้บีคูลแล้วชาติไหนจะได้เป็นตัวเองนะ when it's gonna be you.
ทำในสิ่งที่เป็นตัวเอง เพราะความเท่คุณคือคนนิยาม แอ็กซ์ ยู